เถิงปี๋ใหม่เมืองมาเมื่อใดนะครับ เฮาก็จะมาเลี้ยงผีเจ้าตี้ เลี้ยงผีโคมือกั๋นเน่อ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ไอแอม ภูกิจ นะครับหลังจากที่ปีใหม่เมืองนะครับหรือว่าเทศกาลสงกรานต์ ผ่านพ้นไปนะครับผมก็มาเยี่ยมโรงผลิตดินปลูกของผมนะฮะว่าเป็นไงบ้างนะครับก็ เข้ามาก็ ของพร้อมขายนะครับสต็อกเรามีนะครับเต็มเลยนะและก็สิ่งที่ บุคลากรหรือว่า ซี อี โอ ผมมาทำการบวงสรวงไว้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่า ในควักนี่นะครับเนี่ยที่เป็น เนี่ยเป็นกระทงเป็นตองเนี่ยนะครับเดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้างนะฮะ อันนี้เป็นเรื่องของพิธีกรรมความเชื่อนะครับว่ามีการ บูชานะครับเครื่องมือทำมาหากินนะครับอันนี้ก็เป็นโม่ดินปลูกนะครับก็ นี่เขาก็จะมีการนี่น่าจะเป็นน้ำนะครับอันนี้น่าจะเป็นเดี๋ยวผมลองดมดูก่อนนะครับขออนุญาตดมแป๊บนึง โอ้อันนี้ขึ้นเลยนะฮะอันนี้เป็น เหล้าขาวน้อยหนึ่งนะครับไหว้เจ้าตี้นะครับอันนี้เป็นสวย สวยดอกอันนี้น่าจะไหว้วัน ไหว้มาสองวันแล้วมั้งครับตั้งแต่วันที่สิบห้าแล้วนะคิดว่านะฮะเพราะผมก็ไม่ได้เข้ามา กำลังเข้ามาวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะเลี้ยงอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น กระทงควักอันนี้เป็นข้าวนึ่งนะครับข้าวนึ่งข้าวนึ่งหรือข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวแห้ง เก็บแดบแล้วนะครับมันแห้งแห้งตบแดบแล้วนะฮะ อันนี้ก็มีเทียนนะครับ อันน้อยๆนี่หนึ่งอันนะครับใส่ไว้นี่ก่อน อันนี้เป็นหมากกับพลูนะครับหมากพลู หมากพูนแดนอ่ามีอันนี้อะไร อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้เป็น อ่าอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับอันนี้เป็น หมากพลูนะครับยาเส้นอ๋อนี่น่าจะเป็นกระดาษพันยาเส้นนะครับ นะฮะอันนี้เป็นกระดาษพันยาเส้นนะฮะ โอเคต่อไปอันนี้เป็นอ่า ขนมนะครับ ข้าวต้มนะครับไส้อ่า อันนี้เป็นข้าวต้มไส้ถั่วแดงถั่วดำนะครับน่าจะถั่วดำนะครับ อ่าแล้วอันนี้ก็เป็นอ่าหนมจอกนะครับหนมจอก ไส้มะพร้าวหนมจอกไส้มะพร้าวนะครับ ขนมจอกอันนี้เป็นอ่าคำเมืองมันท้องว่าหนมเกลือนะครับ ขนมเกลือนะครับผมจะไม่เตเพราะว่าผมมือเปื้อนแล้วฮะมันไม่เตละนะครับ เราจะไม่แกะละอันนี้เป็นขนมเปี๊ยะนะครับ อ่าขนมเปี๊ยะวางนี้กันเนี่ย อันนี้มีการบูชานะครับอ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอ่าช่วยให้อ่า ของพวกเนี้ยทำมาหากินนะครับเป็นแหล่งทำมาหากินของเราก็เลยต้อง อ่าไหว้ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางที่ช่วยปกปักรักษานะครับ หมายความว่าถ้าใครจะมาลักครอบลักครัวนี่ต้องคิดดูดีๆเลยนะครับ นอกจาก กล้องวงจรปิดแล้วเนี่ยก็ยังมีเจ้าที่เจ้าแดนที่เราได้เลี้ยงไว้นะครับ เยอะแยะเลยนะครับ เขาจะต้องมาช่วยเราดูแลนะครับ อันนี้เป็นกับไฟไม่ใช่ตาพญานาคนะ เป็นตาจ้างนะครับ elephant นะ กับไฟ มีลูกอมนะครับ ลูกอม ลูกอม อันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ อ๋อบุหรี่ครับอันนี้เป็นบุหรี่นะครับพันมาเรียบร้อยนะครับโอ้เพิ่นทำเป็นควักเป็นสวยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเมี่ยงนะครับผมจะลองแกะดูว่าเป็นเมี่ยงหรือเปล่านะฮะ ลองดูสิเป็นเมี่ยงไหม ถ้าเป็นเมี่ยงนี่โอเคเลยนะฮะเจ้าตี้จะได้เป่งนะครับ คุณสมบัติของเมี่ยงนี่นะครับถ้ากินไปแล้วก็จะทำให้การอยู่ยามอยู่เวรอ่าเมี่ยงจริงฮะเห็นไหม อ่าเป็นเมี่ยงนะครับ เมี่ยงเนี่ยเมี่ยงคือเอ่อ คือเมี่ยงครับเมี่ยง อันนี้จะเป็นเมี่ยงส้มนะครับ กินกับเกลือนะครับ ผมก็อยากกินเหมือนกันนะครับแต่ว่า ผมกลัวหลุดท้องเพราะมันอยู่หลายวันละนะฮะอันนี้ก็มีธูปนะฮะก็ เป็นความเชื่อนะครับ ผมให้ท่านดูว่าเออของบูชาก็จะมีประมาณนี้ นะครับ สำหรับท่านใดที่เลี้ยงเป็นหัวหมูเป็นอะไรนี่ก็เป็นแล้วแต่ แล้วแต่กำลังทรัพย์ของท่านเลยนะครับว่าจะทำให้ ธุรกิจหรือว่าสิ่งที่ท่าน ได้ใช้ประโยชน์จากจากตรงนั้นนะครับตอบแทนกลับมาร้อยเท่าพันเท่าก็ว่าไปนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำระบบกล้องผมก่อนเพราะว่า อินเทอร์เน็ตน่าจะหลุดนะครับก็เลยมาดูหน่อยนะฮะ ส่วนของผมนี่เดี๋ยวจะเลี้ยงอีกทีหนึ่งเดี๋ยวหาวันก่อนนะครับเพราะว่ากำลังแล้วการแล้วงานมาอีกทีนะครับ เดี๋ยวไปดูธุรกิจ กุมถ่านขายนะครับ ช่วงนี้เผาไม่ได้นะครับพอดีมันเป็นหน้าแล้งแล้วเขาไม่ให้เผานะครับ ก็เลยไม่ได้ขุมถ่านเลยนะครับก็ เตาถ่านก็ แห้งเลยนะครับตอนนี้ เฮียเบอเฮียเบอตรงนี้ฮะ เดี๋ยวรอเขาให้เผาได้แล้วเดี๋ยวเราค่อย มากุมถ่านเผาขายกันอีกทีนะฮะ ตอนนี้สต็อกถ่านมีอยู่นะฮะที่บ้านฮะ อ่ะ โอเค อ่าแล้วผมก็จะได้เวลาเมือบ้านแล้วนะครับอ่าไปกินแกงบะหนุนก่อน แล้วก็มีลาบแล้วก็ อ่าของกินที่คิดว่า มันจะช่วยส่งเสริมนะครับ ให้เราดวงดีถูกหวย สักงวด โอเค ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับปีใหม่เมืองขอให้โชคดีมีใจกันทุกท่านนะครับ เฮงๆรวยๆอย่าลืมกินแกงมะหนุนด้วยนะครับสวัสดีครับ Go ลัดสวนลำไยไป โอเค แล้วพบกันฮะ